คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล ห้าเจ็ด วิ่งเข้าอีกแล้วตามต่อเลขเด็ดยายแลหวยไทยเลยงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ออกมาแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามเลขท้ายสองตัวห้าเจ็ดเลขหน้าสามตัวสอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดเลขท้ายสามตัวแปด ห้า สาม หก สอง สามครับท่านผู้ชมครับหวยยายแลงวดที่ผ่านมาก็ห้าเจ็ดเข้าไปนะครับที่ท้ายสองตัวครับท่านผู้ชมครับเราไปดูผลงานกันนะครับผลงานของ เลขเด็ด ยายแลหวยไทยเลยครับงวด สิบหกทับเก้าทับหกสาม นะครับชุดสองตัวก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ห้าเจ็ดตรงๆเลยนะครับ ยายแลหวยไทยเลยก็จะให้ชุดสามตัวแล้วก็สองตัวมาแต่ละงวดนะครับไปดูงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นชุดสามตัวแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดสองตัวแล้วก็จะให้เลขเด่นมานะครับสองตัวครับ หนึ่งทับสิบทับหกสาม ชุดสามตัวให้เลขเด่นหกแล้วก็สามครับเลขหกกับเลขสามนะครับแล้วชุดสามตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ สี่ สาม หก เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า หก สาม หนึ่ง เก้า หกครับมาดูฝั่งขวามือของเรานะครับก็จะเป็นชุดสองตัวก็ให้เลขเด่นมาเลขหกกับเลขสามอีกเช่นเคยครับเหมือนเหมือนฝั่งทางเลขชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวได้แก่สาม หก สาม สี่ สาม แปด สี่ หก เจ็ด สาม หก แปด แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก แล้วก็หนึ่ง หกครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นข้อมูลได้นะครับเก็บข้อมูลไว้ก่อนเลยนะครับสำนักดังๆสำนักเลขเด็ดนะครับยายแลก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่มี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะนะครับมักจะให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากยายแลหวยไทยเลยมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเด็ดยายแลหวยไทยเลยชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ